โบะโบะโบะ มันขดโบะโบะโบะซิมเบิงซิมเบิงซิมเบิงมันเป็นจั่งใดหอมแซ่บบ่จ้า อืม แซ่บหลายแฮง ของบ้านบ้านเราทั้งนั้นเลยจ้ะ นี่ตัก เอาถ้วยมาเอาถ้วยมาพี่น้องเอาถ้วยมา เอาถ้วยมาใส่ เอาถ้วยมาจ้าเอาถ้วยมาได้กินทุกคนเลยเนี่ยหม้อบักใหญ่หนึ่งกินกันสองคนเลยเนี่ย <laughs> หม้อใหญ่แฮงนะจ้า สิมาแบ่งปันวิธีแกงหน่อไม้เด้อจ้า ย่านางยองเองเหนียวเนาะคนๆน่ะ ย่านางพี่ว่านยองเองเด้อค่ะ แบ่งปันวิธีแกงหน่อไม้ ก็ แค่นี้แล้วก็ น้ำยานางแล้วก็มีข้าวเบือ ข้าวเบือแล้วก็พริกหอม ใส่ลงไปก่อนจ้ะคนก่อนเด้อก่อนสิเฮ็ด คนก่อนคนก่อน มันที่นี่ พี่ว่าสิใส่ นี่เด้อ หน่อไม้ อ่า ฟักทองหั่นชิ้นใหญ่ๆอยากกินอ่ะ อยากกินชิ้นใหญ่ๆอ่ะ เนี่ย ใส่เข้าไปให้เบิดเลยต้มมามาจากบ้านเลยจ้าอ้ายเพิ่นนำมาฝาก หน่อไม้เพิ่นส่งบ้านด่วนเลยอยากให้น้องกินเนาะ แล้วก็พี่ว่านสิใส่ตัวนี้น้ำ เห็ดหูหนู ใส่เข้าไปกรึบๆเดียมักกินน่ะมันกรึบๆอ่ะ เห็ดหูหนูเนาะจ้า คนนี่ คนก่อนเด้อจ้าค่อยแก้ คนก่อน คนให้อันนั้นมันขึ้นนะแล้วก็ผงนัว ใส่เข้าไปใส่หลายแซ่บหลายใส่หน่อยแซ่บหลายอู้อู้อู้ น้ำปลาร้านี่ขาดไม่ได้เลยค่ะ ปลาร้าพี่วันต้มเองนะคะ น้ำปลาร้านี่ต้องใส่นะคะบอกเลยว่า ของแซ่บอะมันอยู่ที่น้ำปลาร้าด้วยจ้าพี่วันต้มเอง ต้มมาเข้าตู้เย็นเลยบ่ได้เฮ็ดแบบว่าพิถีพิถันหลายต้มไว้ อยากกินก็กินจังซี้นะ นี่จ้า เปิดแก๊ส เปิดแก๊สได้จ้าคนไป เปิดแก๊สละจ้า คนไปเด้อ คนไปอันนี้มันซิมได้เลยเด้เพราะว่ามันบ่มีเนื้อสัตว์อีหยังน่ะพี่ว่านสิลองซิมเบิ่งเบิ่ง น้ำยานางข้อยต้มเองเด้อเขียวงามแฮงเด้อบอกซะก่อนเราต้องคน พอดีอร่อยมาก พอดีน้ำปลาร้าสองทัพพีจบเลย น้ำปลาร้าเราต้ม นี่แหละค่ะ รอแป๊บหนึ่ง โอ้ยเบิ่งได้จ้าพี่น้อง แกงหน่อไม้ข่อย ตัวตัวสละหอมแห้งแห้งหอมไปหอดทะลุจ้อบ่น้อนี่เนาะ ทะลุจ้อบ่จ้า ทะลุจ้อบ่เนี่ย ฟักทองเฮาก็เริ่มสุกละ มันมันเป็นจั่งซี้ก็แปลว่าสุกแล้ว บัดทีนี้เฮาก็ใส่ตัวนี้เด้อจ้า ขาดบ่ได้เลย ขาดบ่ได้เลยก็คือนี่ชะอมแล้วก็ลูกโดดพี่ว่านสิบ่ใส่อันนั้นเด้อใบแมงลักอยากกินแบบชะอมซื่อๆชะอมก็เก็บของเจ้าของนี่ล่ะ เก็บได้เท่าใดก็ใส่เท่านั้นแซ่บๆฮะ